พี่ๆสามารถเลือกได้อย่างบางคันจะเป็นรูปม้าเอยรูปกระทิงเอยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป หมูเด้ง <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นรูปบูลด็อกนะครับ เป็นรูปบูลด็อก แล้วก็ข้างล่างแตกต่างแค่ในส่วนของตัวนี้ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะที่เป็นในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนัง แต่นี่เป็นเบาะกำมะหยี่ แต่ headroom legroom เนี่ยเท่ากันนะครับ ความกว้างเท่ากันทุกอย่างล้อนะครับ ล้อเดิมเนี่ยล้อเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ แต่อันนี้เพิ่มล้อก็ขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นเป็นล้อขอบ 20 offset -14 นะครับ ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งพอดีนะครับ offset -14 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนี่ก็เป็นของ สวัสดีครับพี่พบกันเช่นเคยครับแน่นอนพบกันต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดแน่นอนวันนี้อาร์ตจะพามาชมสุดหล่ออาร์ตอีกคันหนึ่งเลยครับ คันนี้คือ Next Gen Ranger นะก่อนที่จะชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตก่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรถหล่อๆแบบนี้ให้พี่ได้ชมกันต่อไปนะครับ เรามาชมรถคันนี้กันต่อครับ รถคันนี้คือในส่วนของตัวรถ Next Gen Ranger XLS นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 899,000 บาท เป็นการเนรมิตรถ รูปโฉมให้ดูแปลกใหม่ขึ้นด้วยการจัดทรงออฟโรดนั่นเองครับพี่ๆ ทรงออฟโรดจัดแต่งยังไงบ้าง เดี๋ยวอาร์ตพามาดูทีละจุดเลยในส่วนของตัวรถนะครับ อันดับแรกนะฮะด้านบนนี้จะเป็นในส่วนตัวสกู๊ปรูปม้าทรงฟิตนะฮะงานเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นงานสีดำด้านนะครับ เราก็จะมาทำการ เนรมิตใหม่นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีดำเงานั่นเองนะครับ ส่วนในตัวรูป อักษรตัวนี้หรือตัว รูปม้านะครับ เราจะเลือกเป็นตัวเขาเรียกว่า กระทิงนะก็ได้ หรือจะเป็นตัว อะไรตัวที่กำลังดังตอนนี้นะหมูเด้งอ่ะหมูเด้งก็มีนะพี่หมูเด้งแต่ว่ามีเขาด้วยนะหมูเด้งนะสามารถเลือกได้นะพี่ๆมีอยู่ 3 รูปแบบให้พี่ได้เลือกนะครับ ส่วนสีเนรมิตได้ตามความต้องการของพี่ๆเลยอย่างอันนี้เล่นโทนดำตัดน้ำเงินนั่นเองนะครับดำตัดน้ำเงินก็มีในส่วนของตัวสกู๊ปด้านบนเสร็จแล้วมาด้านล่างก็เป็นในส่วนของตัวกระจังหน้า กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปแล้วนะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าของ Raptor นะเป็นตัวอักษร FORD ฟอนต์ตัวอักษร3:2นะครับ เราสามารถเนรมิตได้เช่นเดียวกันนะพี่ๆอย่างตัวเนี้ยอย่างที่พี่เคยเห็นไปมีสีแดงตัดดำนะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินตัดดำได้เช่นเดียวกันส่วนไฟมินิ LED ตรงนี้3หลอดนะครับสามารถเลือกได้2สีเช่นเดียวกันเลยนะครับหรือเหลืองอำพันกับสีขาวขึ้นอยู่ที่พี่ต้องการเลยอยากได้สีใดนะครับอยากได้สีใดจัดได้เลยนะพี่ๆด้านข้างไฟหน้านะครับไฟหน้าของรุ่น XLS เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของตัวไฟ Reflector LED นะครับจะมีตัว Daytime Running Light หรือไฟ C-Cam ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะพี่ๆนะเมื่อเวลาเราเปิดไฟที่เป็นไฟหรี่ไว้เนี่ยมันจะหรี่จริงๆตามชื่อมันเลยนะไฟหรี่แต่พอเรา off ไฟนะครับปิดไฟนะไฟมันสว่างวาบขึ้นมานะพี่ๆมันเป็นเหมือนกับตัวหรี่แสงให้อัตโนมัติเลยนะพี่ๆสามารถที่จะ ป้องกันการไปแยงตาผู้เพื่อนร่วมทางได้เลยนะส่วนไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำถ้า XLS เนี่ยจะยังไม่ได้ในส่วนของตัวโหมด auto นะครับไฟสูงให้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวตั้งแต่รุ่นสปอร์ตกับ Wildtrak ขึ้นไปที่จะเป็นไฟสูง auto ให้กับพี่ๆนั่นเองนะครับด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของตัวอย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับกิมมิคของ XLS เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ กันชนหน้านะมันค่อนข้างจำได้ง่ายคือตัวรถนะครับกันชนหน้ากันตัวรถแล้วก็คางตรงนี้ถ้าเป็นสีเดียวกัน ไม่ว่ารถพี่เป็นสีใดก็ตามแต่นะครับรถสีขาวนะครับตรงนี้กาดกันชนด้านหน้า คางกันชนด้านหน้าก็ต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวรถสีขาวทั้งหมดอย่างนี้สีดำดำดำก็คือรุ่น XLS นั่นเองนะครับแต่ถ้าของพี่ตรงนี้เป็นสีเทากาไฟตรงนี้เป็นสีบรอนซ์เงินรถเป็นสีดำนั่นคือรุ่นสปอร์ตจะแพงขึ้นมาอีก 100,000 บาทนะครับนี่คือจุดแตกต่างของตัวรถด้านหน้าเพราะบางทีเนี่ยลูกค้าไปเปลี่ยนตรงนี้หมดเลย นะฮะเปลี่ยนหมดเลยทำให้ไม่รู้ว่าเอ๊ะเรื่องรุ่นอะไรนะครับแล้วก็กิมมิคด้านในที่แตกต่างกันเพราะว่าเราเปิดดูรถไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันแตกต่างกันยังไงล้อก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเราก็ไม่รู้ว่าไอ้รถคันนี้มันคือรุ่นอะไรนะครับ แต่ความแตกต่างมันไม่คือแตกต่างกันมากในส่วนตัวเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นการขับเคลื่อนโดยใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเหมือนกันเครื่องยนต์เดียวกันเทอร์โบเดียวกันนะครับระบบเบรกระบบหม้อเขาเรียกว่า ระบบหม้อแบตเตอรี่นะไดชาร์จแล้วก็คอมแอร์ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับพี่ส่วนด้านข้างคันนี้ทำการยกสูง 2 นิ้วโดยการยก ตัวรถขึ้นแล้วยัดก้อนหนุนเข้าไปที่รองหัวโช้คเพื่อทำให้ feeling ของตัวรถยนต์เนี่ยสูงขึ้นนะครับพอสูงขึ้นทำยังไงต่อก็แน่นอนครับก็ต้องเปลี่ยนใน2ตัวปีกนกปรับองศา เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนในเรื่องของตัวมุม camber caster ของตัวรถยนต์นะครับเพื่อให้อัตราการกินหน้ายางทำให้มัน smooth มากขึ้นแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ง่ายนะครับรถเราเนี่ยให้นึกภาพเมื่อเวลาเรายืนอยู่แบบนี้นะครับเวลาเราโหลดมันจะถูกกดน้ำหนักลงรถมันจะแบะคว่ำลงแบบนี้ยางมันจะกินด้านในรถยกสูงนะครับเมื่อรถมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่ยกมันขึ้นนะครับยางมันจะแบะบานออกอย่างนี้ยางมันจะกินด้านนอก นั่นคือทำไมรถถึงกินหน้ายางด้านนอกและด้านในเพราะการตั้งศูนย์ถ่วงล้อมันทำไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องคิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อชดเชยการเรียกว่าชดเชยการสูญเสียที่หายไปไม่ว่าจะเป็นการโหลดเตี้ยหรือยกสูงขึ้นเองนะครับมันมีอัตราการดึงตัวของมันเองในระบบของตัวรถของเขาเองนั่นเองนะครับก็ต้องใช้ตัวเนี้ยเพื่อปรับในเรื่องของมุม camber caster และกำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถโหลดเตี้ยและยกสูง ไม่มีปัญหาการกินหน้ายางและลดอัตราการปวดหัวไหล่เวลาเราขับรถเดินทางไกลนะครับ โช้คอัพจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้เพราะโช้คอัพของ XLS จะเป็นโช้คอัพแบบ ไม่ใช่ monotube นะครับเพราะตัวสปอร์ตขึ้นไปถึงจะเป็นโช้ค monotube แต่ XLS จะเป็นโช้คของโฟโมโคเช่นเดียวกันแต่จะไม่ใช่ monotube แค่นั้นเองนะครับก็เป็นโช้คน้ำมันนี่แหละโช้คน้ำมันก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแต่ถ้ายก 3 ยก 4 ก็แนะนำให้พี่เปลี่ยนโช้คไปด้วยนะครับส่วนล้อนะครับล้อเดิมเนี่ยล้อเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับแต่อันนี้เพิ่มล้อก็ขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นเป็นล้อขอบ 20 offset -14 นะครับก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งพอดีนะครับ offset -14 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนี่ก็เป็นของล้อออฟโรดของ Ford นะครับเป็นล้อออฟโรดก็ Offset -14 เสร็จแล้วหน้ากว้างก็จะกว้างประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะครับใส่ยางก็ถ้าออฟโรดก็ต้องใส่ยางเป็นตัว RT MT ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบถ้าไม่อยากดังมากก็ใส่ RT ถ้า MT ก็ดอกยางใหญ่วัยรุ่นยางมัดแน่นอนก็เป็นในส่วนของออฟโรด 100% นะครับอันนี้จะเป็นยางของ Cosmic นะครับเป็นเรด Cosmic รุ่น Raptor นะครับซีรีส์ยางที่33คูณ 12.5 R20 นั่นเองครับส่วนคิ้วซุ้มล้อ พี่ๆก็สามารถเนรมิตได้เลยนะอย่างอันนี้ใช้คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับสั่งทำสีอย่างที่เราคุมโทนมาคือสีน้ำเงินก็ช่างก็พ่นสีให้แล้วก็คาดลาย custom นะครับสาดยาวด้านข้างไปอันนี้ก็รูปตัวนี้นะพี่ๆสามารถเลือกได้อย่างบางคันจะเป็นรูปม้าเอ่ยรูปกระทิงเอ่ยนะครับอันนี้ก็เป็นรูป หมูเด้ง <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้เป็นรูปบูลด็อกนะครับเป็นรูปบูลด็อกแล้วก็ข้างล่างเราสามารถรังสรรค์เป็นชื่อพี่ๆได้นะครับอยากได้เป็นชื่ออะไรนะครับส่งตัวอย่างมาเดี๋ยวอาร์ตจะให้ในส่วนของตัวช่างของเราที่มีความชำนาญเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกออกมาแล้วตัดออกมาไม่ได้ใช้คัตเตอร์ตัดนะพี่ๆใช้เป็นคอมพิวเตอร์งานคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยทุกวันนี้นะครับใช้คอมพิวเตอร์ตัดออกมารูปแบบเป๊ะนะครับค่อนข้างที่จะ สวยนะแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าติดสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับขอเวลาอาร์ตประมาณ 1 สัปดาห์นะครับติดสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วขอจอดทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องการให้เขาโดนแดดโดนความร้อนเพื่อให้สติ๊กเกอร์มันคลายตัวแล้วก็ติดกับตัวรถได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับด้านข้างก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะบันไดเดิมๆนะครับแล้วก็โครงรถก็เป็นเดิมๆเลยแต่ติดในส่วนของฟิล์มกรองแสงให้ส่วนของแถมตัวนี้นะครับพี่ๆอยากจะได้ก็ได้นะครับอาร์ตติดให้แต่บางท่านไม่ชอบก็ไม่ติดก็ได้นะครับส่วนตัวเนี้ยอยากจะใส่เป็นตัวฟิล์มกันรอยก็ใส่เป็นฟิล์มได้หรือจะเอาเป็นตัว เบ้ากันรอยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะส่วนไฟท้ายเนี่ยของเขาเนี่ย ไฟท้ายเป็นหลอด LED ไม่ใช่ <laughs> เป็นฮาโลเจนนะครับถ้า LED จะต้องเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับถ้ารุ่นสปอร์ตขึ้นไปจะได้เป็นหลอด LED นะครับไฟเบรก ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นฮาโลเจนทั้งหมดเลยถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่น XLS นะครับราคาที่ 889,000 บาทแต่ถ้าอยากได้เป็นในส่วนของไฟท้ายที่เป็น LED ล่ะ ได้ครับพี่ๆก็สามารถสั่งได้อาร์ตก็เปลี่ยนให้ได้นะครับในงบประมาณที่เรามีให้นะครับด้านท้ายก็ใส่ bumper ครอบฝาท้ายตรงนี้นะครับเว้นอักษรโลโก้พร้อมกล้องมองท้ายเอาไว้นะครับ ส่วนคลิปตรงนี้นะครับพี่ๆเลือกได้จะเป็นแค่คลิปหรือจะเป็น ทั้งแถบถ้าทั้งแถบก็จะดีหน่อยเพราะว่าช่างเขาจะทำการพ่นสีให้เลยแต่ถ้าเป็นคลิปแบบนี้เขาจะทำการ คลิปพ่นสีบางครั้งก็จะใช้เป็นงานสติ๊กเกอร์นะอายุการใช้งานก็อาจจะแตกต่างกันนะครับด้านข้างก็ คำว่า Ranger ตรงนี้ปกติมันจะเป็นเบ้าเข้าไปนะครับก็ใส่อักษรเป็นพิมพ์นูนขึ้นมา ทำให้ดูสามมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ด้านท้ายกันชนของเขาเนี่ย ถ้าสีเดียวกับตัวรถนะเป็น XLS แต่ถ้ากันชนท้ายเป็นสีเทา เทากาไฟนะครับนั่นคือรุ่นสปอร์ตกับ Wildtrak นั่นคือข้อแตกต่างเองเดี๋ยวพามาดูด้านในนิดนึงครับพี่ สำหรับด้านในนะครับเดี๋ยวพาดูห้องโดยสารก่อน ห้องโดยสารเขาเนี่ยก็ ทุกรุ่นนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว XLS Sport Wildtrak Stormtrak นะครับไม่รวม Raptor ห้องโดยสารของผู้โดยสารแถว2เนี่ยเท่ากันหมดนะครับแตกต่างแค่อะไรแตกต่างแค่ในส่วนของตัวนี้ ตัวเบาะนะครับตัวเบาะที่เป็นในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังแต่นี่เป็นเบาะกำมะหยี่แต่ Headroom Legroom เนี่ยเท่ากันนะครับความกว้างเท่ากันทุกอย่างแล้วก็จุดอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ Type C Type A แต่นี่จะเป็นแค่ที่จุดบุหรี่ให้เราใช้อะแดปเตอร์เสียบเท่านั้นเองนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังก็จริงๆไม่ได้แตกต่างกันมากเลยสำหรับตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้า ด้วยหัวใจของ XLS นะครับ เขาจะเน้นในเรื่องของตัวด้านข้างตรงนี้นะเป็น ABS ทั้งหมดเดี๋ยวให้พี่ๆดูใกล้ๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นงาน ABS ทั้งหมดเลยนะตรงนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นวัสดุบุนุ่มจะบุนุ่มแค่เฉพาะตรงที่ พนักวางแขนเรานะครับเวลาเราวางแขนเวลาเราเมื่อยเนาะมันวางตรงนี้ก็จะนุ่มๆหน่อยแต่อันนี้จะเป็น ABS ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็น ABS หมดเลยแต่ว่า สิ่งเดียวที่เหมือนกันเลยในเรื่องของตัวรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ พี่ต้องปลดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับปลดล็อกรอบคันตรงนี้นะครับมีแค่นี้นะไม่มีจุดอื่นและไม่มีแตกต่างจากรุ่นอื่นเจนอื่นไม่มีแล้วนั่นคือตรงนี้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็กระจกมองข้างนะครับทั้งหมดนะปรับที่บริเวณตรงนี้หมดเลยไฟฟ้าซ้ายขวานะไม่มีเอามือไปดันแกะๆนะครับไม่มีนะครับใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะกระจกหน้ากระจกหลังก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็จุดปรับ ความสูงต่ำไฟหน้านะครับ อย่างที่อาร์ตได้เรียนบอกไปนะครับพี่ๆ ไฟหน้าของตัว รถยนต์ Ford ที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยนะฮะ Reflector LED สามารถปรับความสูงต่ำตรงนี้ได้เลยนะครับตามความต้องการของเรานะเคยมีคลิปไปให้พี่ๆได้ชมแล้วเดี๋ยวจะตัดเป็นสั้นๆแล้วก็มาแปะลิงก์ไว้ด้านบนให้กับพี่ๆได้ชมว่า ปรับแล้วความสูงต่ำมันปรับแบบไหนหมุนขึ้นหมุนลงแล้วไฟหน้ามัน feeling เป็นยังไงเดี๋ยวจะไปตัดเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็แปะลิงก์ไว้ด้านบนให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถปรับความสว่างของหน้าจออันนี้ปรับให้ดูนะ แมปแมปแมป นี่ฮะพอเรากดเนี่ยครับความสว่างของหน้าจอ นี่นะครับน้อยลงเพิ่มขึ้น แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่นะครับน่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าปรับความสว่างเป็นหน้าจอกลางคือแบบ middle ให้นะครับจะไม่มีค่าตายตัวให้นะครับพี่ๆทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟอยู่ที่โหมด auto เข้าที่มืดสว่างเข้าที่สว่างไฟดับจะเป็นไฟ C clamp อย่างเดียวนะครับไฟตัดหมอกแล้วก็เวลาเลี้ยวไฟตัดหมอกจะสว่างตามด้านที่เราหันไปเหมือนกับไฟตัว Matrix LED ที่มีลูกก้อนเล็กๆนะครับหันขวาไฟขวาติดหันซ้ายไฟซ้ายติด กุญแจของเขานะครับ มีรุ่นนี้ลงไป XLS แล้วก็รุ่น XL Plus ที่ได้กุญแจที่เป็น แบบมี ชื่อเรียกกุญแจอะไรกุญแจที่เป็นแบบเสียบเหรอเขาเรียกกุญแจแบบเสียบใช่ไหม <laughs> นะไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรก็เรียกกุญแจแบบเสียบนี่แหละนะพี่ๆนะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะอยู่ด้านขวาแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านซ้ายปกตินะครับเมนูด้านข้างนี่ครับปรับหน้าจอก็แน่นอนครับปรับบริเวณด้านขวามือนะครับรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงถัดไปนะแล้วก็เพิ่มเสียงในส่วนของวิทยุต่างๆได้นะครับแต่ว่าโหมดตรงนี้จะหายไปหมดเลยสำหรับรุ่น XLS จะไม่มีในส่วนของตัวเรียกว่า ระบบเกี่ยวกับ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆถ้าพี่อยากได้ก็ต้องเพิ่มฟังก์ชันของตัวรถเพิ่มขึ้นไปนะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยหน้าจอ8นิ้วนะสำหรับรถยนต์ XLS ก็เท่ากับรุ่นพี่ที่เป็นขับ2ทั้งหมดนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยสำหรับหน้าจอส่วน หน้าจอ Entertainment ตรงกลางเนี่ยหน้าจอกลางก็ได้แค่ 10.1 นิ้วเท่านั้นนะครับ Android Auto Apple CarPlay มีเหมือนกันนะสิ่งที่แตกต่างเขาคือความกว้างของหน้าจอนั่นเองนะครับกล้องเขามีเฉพาะด้านท้ายนะมีเฉพาะกล้องส่องท้ายเวลาถอยหลังเท่านั้นนะครับวิทยุ FM อะไรฟังได้ปกติเหมือนกันนะครับสามารถ sync Android Auto Apple CarPlay ดู Entertainment บันเทิงต่างๆผ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าพี่อยากจะดู YouTube อะไรต่างๆพี่ก็ต้องซื้อกล่องแยกเป็นกล่องเราเตอร์เป็นกล่องเขาเรียกว่า AI Box ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ปรับอากาศนะครับตัวนี้จะไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวานะจะแยกแค่พัดลมกับแยกแค่ตัว AC ของน้ำยาแอร์ให้แค่นั้นเองนะครับจุดชาร์จเนี่ยจะมีแค่ Type C กับ Type A นะจะไม่มี Wireless Charge ให้นะครับ มี Auto Start Auto Stop ให้นะครับโหมดการขับขี่ปรับได้4ระดับเหมือนกันกับรุ่นพี่ๆนะครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดและเบรกมือเป็นแบบสายนั่นเองนะครับกับ XLS 899,000 บาทครับพี่ๆก็หล่อประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถยนต์ออฟโรดแบบนี้นะครับแต่งหล่อๆแบบนี้ยกสูง2นิ้วแบบนี้นะครับก็สามารถทักหาอาร์ตได้เลยกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับถึง3ปีซ้อนนะครับที่เบอร์ 0984516661 รถหล่อแบบนี้แต่งแบบนี้หรือพี่ๆอยากจะได้รุ่นไหนนะครับ XLS Sport Wildtrak Stormtrak เอามาแต่งหล่อกันนะครับอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่า100รูปแบบ ให้พี่ๆได้เลือกกันนะครับที่เบอร์ 0984516661 นะครับคุยกันก่อนได้นะครับหรือมาปรึกษากันก่อนได้เพราะอาร์ตคือที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นั่นเองนะครับพี่ และพี่ๆที่อยู่ในส่วนใดของประเทศไทยก็ตามแต่นะครับ สามารถที่จะออกรถกับอาร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับแค่โทรเข้ามาคุยกันหรือ ทัก inbox เข้ามาคุยกันก่อนนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารหรือไฟแนนซ์ต่างๆให้พี่เนี่ยทั่วประเทศไทยนะไปหาพี่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไปดูแลเอกสารให้นะครับเสร็จแล้วได้รถมาก็มาแต่งกันอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งให้พี่กว่า100รูปแบบรังสรรค์กันไปเลยนะครับว่าพี่อยากได้แบบไหนอยากได้รูปทรงยังไงล้อแม็กลายไหนยางแบบใดนะครับแต่งให้เสร็จแล้วพี่อยากจะให้อาร์ตไปส่งที่บ้านก็ได้นะครับหรือพี่อยากมารับบรรยากาศการส่งมอบรถที่โชว์รูมก็ได้นะฮะอาร์ตบริการส่งมอบถึงบ้านบริการพี่ที่เช่นเดียวกันสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ได้ชมกัน คลิปหน้าจะมีรถหล่อๆคันไหนพี่ชมกันฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ